Check on me tonight. Check on me tonight.
อีกหนึ่งโซนค่ะวันนี้นะคะ ที่จะพามาแนะนำด้านหลังเลยค่ะ
ครับผม
ร้าน Catwalk ค่ะ
โซนนี้เป็นโซนเหมือนกับว่าเป็นล็อกล็อกล็อกเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะอันนี้
เขาบอกว่าโซนนี้เขาเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันใช่แล้ว
อืม
อันนี้ออกแนวแบบว่าไฮโซนิดนึง
ใช่ดูจาก
นะเออ
ดูดูจากร้านแล้ว
ลักษณะเสื้อผ้า
ร้านสวยมากอะครับ
ใช่
สวยเนาะ
ฉะนั้นนี่ถ้าเกิดสวยขนาดนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้น้องพึ่งไปคนเดียวแล้วกัน เพราะว่าดูไม่เข้าหน้ากับหน้า
ไม่เข้าหน้าเราเลยครับของ
อืม
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ของอย่างกำต้องไปร้านรองเท้า
เออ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 ดูเข้าเข้ากับหน้าผม
ใช่ป่ะเหมาะเหมาะ ผม แล้วผมอะ ผมต้องร้านรถของมือสอง <laughs> อาจริงให้ร้านนี้เชิญพึ่งครับ
โอเคค่ะ
จัดการเลย
มาแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อแอนค่ะ
พี่แอนนะคะ ต้องบอกว่าตกแต่งร้านสวยมาก
ทำเอง
อันนี้ ทำเองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นอกจากที่จะขายเสื้อผ้าแล้วมีอ c เซสซอรี่ด้วย
ใช่ค่ะใช่
อันนี้รับมายังไงยังไงอะคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเลือกมาเองนะก็เลือกแบบที่ชอบอะแหละ
ค่ะ แบบเหมือนสไตล์การแต่งตัวของตัวเองด้วย
แต่เลือกงานดีๆนิดนึง ใช่
อืมนะคะ
ค่ะ
อันนี้มีกระเป๋าด้วยอ่ะ
ค่ะก็มีแบบ
อันนี้แพงไหมคะ ถ้าใบนี้ถ้าใบนี้
ก็ไม่แพงแปดร้อยกว่าบาท
แปดร้อยกว่าบาท โอ้ยพี่ป้อมคะหูอยากให้พี่ป้อมเห็นจังเลยอะค่ะ เหมาะกับน้ำผึ้งไหมคะ <laughs> อันนี้ฝากวางไว้ก่อนนะคะวันนี้ต้องบอกสวยน่ารักมาก แล้วอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าสไตล์การแต่งตัวของพี่แอนเกือบทั้งหมดเลยปะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เอาแบบว่าสไตล์การแต่งตัวของตัวเองมา มาขาย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็ขายได้คือลูกค้าประจำเวลามาก็คืออยากไปอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยจะไปนู่นนี่ก็เลือกชุดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะ
อืม อ๋อ ก็คือ
เป็นประมาณนี้
มีเลือกชุดให้ลูกค้าด้วย ก็คือเหมือนกับว่าดูบุคลิกด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วถ้าอย่างน้ำผึ้งอะคะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าอย่างน้ำผึ้งแบบว่าแบบนี้
คือถ้าเปรี้ยวขนาดนี้อาจจะไม่มีอ่ะแต่ว่าที่ร้านอาจจะเป็นประมาณหวานหวานนิดนึงแล้วก็
ค่ะ หวานหวาน
เป็นสไตล์ลูกค้ากลุ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปปาร์ตี้ได้นิดหน่อยแบบเบาๆพอไม่ถึงกับแหวกมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อืม ไม่ถึงขนาดแบบโป๊อะไรแบบนี้
อ่าใช่ค่ะใช่
แต่แบบว่าออกแนวแบบว่าดูดีแล้วก็เรียบหรู
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ดูมีกระโปรง นะคะอีหยิบมาตัวหนึ่งเฮ้ยชอบแบบชอบแนวนี้น่ารักนะ
อันนี้ก็จะออกฟูฟ้านิดนึงใช่เผื่อแบบว่าไปงานอะไรอย่างเงี้ย
ฟูฟ้า <laughs> อะไรอะไรนี่ ออกแนวไม่เซ็กซี่สุดๆก็ฟูฟ้าแบบโอ้โห
ใช่ใช่อะค่ะใช่
ดีเหมือนแบบว่าไม่ค่อยเห็นเลยนะแบบว่าพวกนี้เหมือนแบบไม่ได้เห็นแบบตามร้านทั่วๆไป
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ของที่แบบรับมาจะเป็นพวก เราเลือกงานเกรดดีนิดนึง
ค่ะ
cutting ดีแล้วก็แบบไม่โหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
ค่ะ อืม
ลูกค้าประจำคือเวลาเขาซื้อไปอย่างเงี้ยมันใส่ได้นานกว่า
อ๋อค่ะ
ใช่ cutting ส่วนใหญ่คือถ้าอย่างของร้านเลสโค้ดเนี่ยที่รับมาประจำเนี่ยคือลูกค้าประจำเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วของเขาอ่ะคือไม่โหลอ่ะมันใส่ได้นาน
อ่ะ ใช่
อืมแต่ราคาอาจจะสูงนิดนึง
บางทีแบบว่า บางทีแบบว่าเราเดินเราใส่เสื้อผ้าอย่างงี้เดินไปเจอแบบว่าอีกคนนึงเจอแฝด
ใช่ใช่
รู้สึกแบบว่าขาดความมั่นใจนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ม
ใช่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 แต่ถ้าเกิดเจอแฝดแบบแพงหน่อยก็ยังโอเคกว่าแฝดร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
ี อ่ะ <laughs> ไม่ชอบอ่ะชอบเลย
ก็ ก็อาจจะแบบว่าดีกว่านิดนึงอะไรอย่างงี้
ค่ะแล้วเดี๋ยวน้ำผึ้งขอดูเสื้อผ้าแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ดูแบบว่าตัวไหนที่แบบว่าเหมาะกับน้ำผึ้งเผื่อพี่ป้อมใจดีจัดให้อีกหนึ่ง
อีก
เสื้อผ้าเรียบร้อยเรียบร้อยแบบน้องน้ำผึ้งอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ตัว
เรียบร้อยมาก
<laughs> ก็แบบเรียบหรูไง
เรียบร้อย
เรียบร้อยจนขนลุก
เอาเข้ามาแล้วเหรอคะพี่ป้อม
ใช่
มาแล้วครับทนอดรนทนไม่ไหวครับเพราะว่าเสื้อผ้าเยอะครับเลยอยากจะเข้ามาสอบถามนิดนึงว่ามีกี่สาขาครับ
สาขาเดียวค่ะ
อืม
สาขานี้สาขา
ขายเอง
ก็ที่นี่เลย
อ๋อ
ขายอยู่เมืองทองมานานมากขายมาประมาณ
ค่ะ
สิบสิบห้าปีได้ละ
โอ้สิบห้าปี
ขายตั้งแต่ยังอยู่มหาลัยอะค่ะจนตอนนี้ก็ยังมหาลัยอยู่
อืม
คือยังไม่จบว่า <laughs> อืม
ไม่จริงๆขายมานานแล้วค่ะขายเมื่อก่อนขายจากแบบเครื่องสำอางก่อนแล้วก็มาขายรองเท้าก็มาขายเสื้อผ้าอะไร
อ่า
ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก็ยังเอาแบบว่ามาขายกัน
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่แบบลูกค้าเมืองทองก็จะรู้จักรู้จักหน้าเห็นหน้ากันอยู่ก็รู้อะไร
ค่ะ
ก็ลองอ๋อเลยอ่าลูกค้าประจำ
อย่างเงี้ย ใช่ ใช่เด็กเด็กบางคนเห็นตั้งแต่แบบว่า
นี่เห็นกระโปรงอยู่ตัวหนึ่ง
อยู่ปสองอ่ะตอนนี้อยู่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรียบหรูไหมคะ
เรียบหรู
ฟูฟ้าดี่ค่ะฟูฟ้าดี
นี
สวย
อันว่าจริงๆชุดที่เหมาะน่าจะเป็นอันนี้นะ
นั่นแหละรออยู่ไง
น่ามาแล้ว รอให้ออกออกโรงนี่คือแผนการของพี่ป้อมใช่ไหมคะ
เอออาจจะเป็นอันนี้
อ่าอ๋อ
นี่คือยังไงไปงานได้เลยนะเนี่ยใช่ปะ
อาจจะประมาณ ก็แบบว่าปาร์ตี้เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปงานก็อาจจะเลือกเสื้อเป็นสีนี้ แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่เป็นขาวดำอะไรอย่างเงี้
อ๋อมันจะดู
อ๋
ยค่ะก็แล้วก็แล้ว
แบบว่า
อ
แต่หาอ c เซสซอรี่มาใส่เอาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชุดนี้เขามีอ c เซสซอรี่ให้เรียบร้อย
อ๋อไม่ค่ะเอาวางโชว์เก๋ๆแต่ซื้อได้ค่ะซื้อได้แต่ไม่ได้แถม
ป่ะคะ เผื่อเผื่อแบบ เผื่อแบบว่า เผื่อแบบว่าอาจจะเหมาะกับสไตล์การแต่งตัวแบบนี้ชุดนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไหน
ใช่ค่ะใช่ให้ลูกค้าดูเป็นแนว ประมาณนี้
ดูแบบว่าเรียบหรูแล้วก็ไฮโซมาก
ใช่ก็ส่วนใหญ่จะมา
แนะนำแนะนำ ที่มาที่ไปหน่อยว่าถ้าเกิดจะมาร้านที่นี่มาอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ไหนอะไรเงี้ย บอกไงดีตรงนี้เขาเรียกว่าโซนโซนอะไรครับ
เอ่อ ต้น
โซน
ตลาด
ประดู่ปะคะ
อะไรไม่รู้ต้นประดู่ค่ะ
ตลาดจำปาดู
ค่ะ
ใช่แต่ว่าเป็นโซนที่อยู่ข้างใน
อ่า
หาง่ายๆต้องมาจากสเต็กนุติก่อนอยู่ตรง
ครับผม
ค่ะ
กลางแล้วก็จะเห็นราวผ้าเลยเลยออกไปเนาะก็
อ
อืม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 
จะเห็น อืยู่หลังร้านขายซีดี
ม
จริงๆก็ไม่ได้หายากนะมันก็เด่นอยู่ร้าน
ใช่เพราะร้านเขาเด่นมาก
ใช่ค่ะใช่
ก็ลองลองเดินดูกันครับคุณผู้ชมครับ
ร้านสีดำกัน
ได้ค่ะ
เสื้อผ้าสวยดี
ได้ค่ะขอบคุณค่
อ่
ครับผมก็เดี๋ยวเรา
ะ
า
ไปร้านอื่นนั้นต่อไปขอบคุณนะครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งร้านค่ะที่บอกว่าเป็นร้านเสื้อผ้าที่แบบว่าต้องบอกว่ามีเสื้อคู่ด้วยเป็นชุดด้วยแล้วก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยอ่ะ
ไอ้การ์ดกระเป๋าแบรนด์เนม
เขาชื่อร้านอะไรคะพี่
ชื่อร้านกรกฎครับก่อนอื่นนี่ให้คุณพี่ให้แนะนำตัวเองก่อนดีกว่านี่สวัสดีครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ะ
สัวัสดีค่ะ
บ
ชื่อชุติมาค่ะ เป็นหลานเจ้าของแบรนด์กรกฎค่ะ
นี
อื
่
ม
อืม
ที่มาที่ไปก่อนเลย
ค่ะ
ทำไมถึงมาตั้งอยู่ที่นี่ครับ
เออคอนโดจะอยู่ข้างหน้าแล้วมาทานข้าวที่นี่บ่อย ที่นี่มีร้านอาหารเยอะมาก
ค่ะ
อืม
ก็เดินมาดูตรงนี้น่าท่าทางจะเป็นไปได้เราก็เลยเลือกณจุดนี้
อืม แสดงว่า เคยมีร้านก่อนหน้านี้แล้วอ๋อ
มีมีร้านก่อนหน้านี้เราหรือเปล่า
มีค่ะมีเรามีสาขาเกือบทั่วประเทศนะคะร้านกรก้ฎเหนือใต้
โอ
ไม่ก็
ออกตกค่ะ
อืม
จริง
แล้วมีสาขาใหญ่จะอยู่ที่จตุจักรกับชิบูย่าชิบูย่าเปิดมาแล้วสามปี ส่วนจตุจักรจะเปิดมาแล้วสิบห้าปีค่ะ
ค่ะ
ชิบูย่าวันนาย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วร้านนี้นี่เปิดมาแล้วกี่ปีอะคะ
โอ้ยังไม่ถึงแล้วค่ะนี่เพิ่งเริ่มต้นนี่มันได้แค่สามเดือนค่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
งั้นผมถามนิดนึงนะครับว่าคอนเซปต์ของของแบรนด์กรกฎเนี่ยคืออะไรเพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาแบบมีเสื้อผู้ชายเสื้อผู้หญิงเสื้อคู่แบบดูน่ารักมากอ่ะ
ใช่ใช่ที่ไม่ได้เหมือนกันนะ
อ่าใช่
แต่เป็นแต่เป็นคู่แบบเป็นชุดอะเออ
อืม
อืมสไตล์ของเราจะเป็นแบบเท่ๆหน่อยนิดนึงเป็นแนวตัดเย็บเอง อืมใส่แล้วสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอืม
อื ม
ราคาล่ะครับราคาเป็นไงฮะ
ราคาประมาณ
ราคาร้านเราจะเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
นั่นคือราคาเริ่มต้นจนถึง
พระเจ้า
จนถึงหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนี่เสื้อผ้านะคะ
อ๋อ
อืม
ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงใช่ครับไม่แพงเสื้อผ้าสวยมาก
ค่ะขอบคุณ
คือ
มี
ค่ะ
คือ
ดีไซน์
ใช่ฮะ
cutting ดี
ยกยกผมขออนุญาตยกตัวอย่างด้วยความที่ชอบแต่ผมใส่ไม่ได้เองนะคือคือเสื้อเนี่ยคือถามว่าถ้าเกิดผมเป็นคนใส่เสื้อผ้าผมรู้สึกว่า
อืม อ่ะ
เสื้อเนี่ยเขาจะมี cutting คือมีรายละเอียด ว่าจะเป็นส่วนข้างในก็ดีส่วนที่แขนก็ดีอะไรเงี้ย
เขาเก็บรายละเอียดหมดเกือบเกือบทุกอย่างใช่
เก็บรายละเอียดดีมากใช่ ผมอยากให้ดูข้างในนิดนึงนะฮะมีป้ายอะไรเงี้ยคือ คือเสื้อแบรนด์ที่ที่ขึ้นห้างได้ สวยมากครับสวยมาก มีมีไซส์ผมไหมอะ
พี่โรดอีกนิดนึงอะค่ะถึงจะได้
สรุปว่าอ้วนไป
ต้องลดอีกต้องลดอีกเยอะเลยค่ะ
เพราะว่าเราจะมีไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ด้วย
โอ้ย
สำหรับคนตัว
เอ่อ
อ๋อ
ใหญ่
ดีใจมากเลยครับ
คือเพื่อนผมเป็นคนหาเสื้อใส่ยากมาก
ใช่แถวนี้เราก็จะได้เสื้อผ้าของคนตัวอวบ
อืม
เยอะหน่อย
ระยะสุดท้ายด้วย
<laughs> ไม่ถึงอะพี่
อันนี้ก็จะมีตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะจนถึงผู้ใหญ่เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะมี
เห็นเสื้อผ้าเด็กอยู่ข้างหน้า
ใช่ตั้งแต่เด็กๆเลยเด็กก็จะมาซื้อเป็นครอบครัว family กันพ่อแม่ลูก
อ๋อแล้วมีแบบเป็นชุดแบบเป็นเซ็ตครอบครัวไหมคะ
เซ็ตครอบครัวก็จะมีค่ะ
แบบเหมือนเหมือนกันอะไรทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก
ตอน มีค่ะเป็นลายมิกกี้เมาส์ก็จะมีน่ารักน่ารักก็จะมีอันนี้จะเป็นของเด็กอะค่ะ
อืม ค่ะอ๋อ
นี่นี่คือเสื้อเด็กเหรอะฮะ
ใช่ค่ะเสื้อเด็ก
เฮ้ย
ก็
พี่ใส่
น่ารัก
คือเหมือนแบบเสื้อยาวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ได้พี่ใส่ไม่ได้ เป็นแสกไงพี่
อ๋อ ถ้าผมใส่ก็
อ๋อใส่เป็นแสกเฮ้ยใช่เหรอ
ใส่เป็นเสื้อเด็กผมใส่เป็นเสื้อเด็ก
จริงเหรอพี่
ใส่ก็คง fitting อะครับไม่ใช่ fitting
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ามีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยอันนี้มีอะไรบ้างคะยังไง
มีเริ่มต้นตั้งแต่โค้ชค่ะเพราะว่าคนแถวนี้นิยมโค้ชกันเยอะส่วนหลุยส์วิตตองอะไรชาแนลกุชชี่นี่จะเป็นของแม่ค้าใช้เองมือสองและรับ pre-order ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นี่มาแล้วโค้ด
ถ้าเกิดแบบว่าสนใจที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นมือสองหรือ pre-order ที่รอรับสินค้านี้ก็มาสั่งที่นี่ได้
สั่งได้ค่ะแล้วเราก็จะมี
ค่ะ
Facebook ของเราเป็นของ
อ่ะบอกเลยครับ
อ๋อ
ตัวเอง
บอกเลย
ชื่ออะไรบ้างคะ Facebook
<laughs> ชื่อกรกฎช็อป by Woody and Oppo ค่ะ
อ
อ่าฮะ
ื
ค่ะ
ม
กรกฎช็อป by Woody and Opal วูด
search ได้เลย Woody and Oppo
Woody and Opal
Woody หรือ Woody
อูดค่ะ
อูดออ่างนะครับ Woody and
ค่ะ
ผมผมถามนิดนึงผมถามนิดนึงครับเพราะว่า
Opal อีกคำถามหนึ่ง
ร้านเพิ่งเปิดมาได้สามเดือน สมมุติว่ามีลูกค้าที่อยู่แถวเมืองทองหรือว่าใกล้เคียงเนี่ยอยากมาที่ที่ร้านเนี้ยจะ แนะนำ แนะนำว่ายังไงบ้าง ว่าว่าจะมาร้านเนี้ยมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ร้านนี้เราดูได้ง่ายๆก็จะมาจากเดินศูนย์อาหารเราก็เดินตรงเข้ามาทานอาหารเสร็จก็เดินเบาๆช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆได้ค่ะ
ค่ะ ก็คือเลี้ยวขวาเข้ามาใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับงั้นขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปเดี๋ยวเราไปอีกสองร้านเห็นบอกว่าเด็ดอยู่สองร้านนี้ไป
อืม
ค่ะ
ได้
รายการกินกินเที่ยว
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ขัอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
บ
เข้าสู่รายการตีตั๋วทั่วไทยนี่
ตีตัวทั่วไทย ช่างมันก่อนอื่นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปดูว่า Black Mountain อยู่ที่ไหนเราหากันดีกว่าเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ค่ะ พบกับรายการตีตั๋วทั่วไทย
ตีตัวทั่วไทย
ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
Check on me tonight. Check on me tonight. Check on me tonight.
โย่ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ในโซนเกรียนอ้อค่ะเขาบอกว่า
ถามว่าทำไมต้องเป็นโซนเกรียนอ้อ
โซนนี้นะคะเขาคัดเลือกหน้าตาของคนขายด้วย
ยังไง
ก็คือคนขายต้องหน้าตาดีอย่างนี้ เอ
ว้าว
อ สังเกตดู
น่ารักครับคุณผู้ชมครับ เขาเลียเขาเลียครับนี่ไปเลยดีกว่าลุยเลย
คอเรียมาก
โอเคลุยเลยดีกว่า
ดีกว่า
นอกจากแบบว่าคนขายหน้าตาดีคนซื้อก็ต้องหน้าตาดีด้วยใช่ไหมคะ
สวัสดีแบบไทยครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เกาหลีไหว้สวยไหว้สวย เอาคำถามแรกเลย
อ่าฮะ
คำถามแรกเลยครับ
อ่ะ วันนี้มีอะไรบ้างคะตรงนี้
อันนี้
มีเครื่องสำอางมี
ใช่เป็นเครื่องสำอางเกาหลีค่ะแล้วก็ขนมขายไปเยอะแล้วขายดีมากวันนี้แล้วก็เอ่อเครื่องประดับ
ค่ะ
handmade ค่ะคือ
ว่าแล้วว่าต้องเป็น
เขา
handmade
เขาทำเองอืม
ใครคนไหนทำคะ
นี่เนี่ยหอบหิ้วข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาจากเกาหลีเลย
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าอยากได้แบบไหนก็คือสั่งได้เลย
ใช่ค่ะเลือกได้เราก็สั่งเพราะว่ามีเออขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตด้วย
ไม่น่าล่ะเมื่อกี้ก่อนจะมาเห็นแบบผู้หญิงเต็มเลยแล้วนั้นคืออะไรอะคะ ละชื่อร้านเหรอคะ
ใช่ค่ะชื่อร้านเออผ่านทาง Facebook ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะที่ถามว่าที่บอกว่าขายทางอินเทอร์เน็ตนี่คือคือผ่านผ่านทาง Facebook ใช่ไหมฮะ
อ่า
และอันนี้คือชื่อชื่อร้านใน Facebook โชว์โชว์โชว์ป้าย
อ๋อ
โชว์ please โอเค
เอ๊ะ
โอเคหมายความว่าลูกค้านะครับถ้าเกิดสนใจคือเข้าไปใน Facebook แล้วก็ slash ตามด้วยอันนี้
ค่ะ อ่า
สามารถที่จะเช็คของได้เลย
You to me.
You to me.
You to me.
You can find on the Facebook also.
Yeah.
Find. Ah, you can find on the Facebook.
อ่าฮะ
This one. The address is just hold on.
Yeah.
I can find my address.
ระหว่างระระหว่างที่ที่ที่เราให้เขาหาของของเขาอยู่เนี่ยคือผมอยากแนะนำนิดนึงว่าร้านเนี้ยที่ที่จุดเป็นจุดเด่นเลยคือว่าคือโดยส่วนใหญ่ของร้านเนี้ยคือ
อ่า
ค่ะ
เป็น
ของกับ
คนเกาหลีอ่ะ
ใช่
อ่ะมาแล้วมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
This is our Facebook address. Come to here.
อ๋อมีชื่ออยู่
Okay.
Facebook อยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
Yeah.
อ๋อเขาบอกว่าคือเขาชื่อชื่อป้ายเขาอะก็จะมีที่อยู่ Facebook ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ผมผมถามต่อได้ไหมฮะแล้วปกตินี่คือคือมาขายนี่คือกี่ครั้งแล้วฮะที่ขายที่เนี่ยฮะ
ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกคือตลาดตอนปลายเดือนที่แล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เนี่ยหอบหิ้วเนี้ย
อ่า
อืม
มา อืม
แล้วแล้วแล้วจะมาอีกไหมฮะ
When you come when will you
จะอยู่ที่นี่เลยหรือเปล่าหรือยังไง
When you come back
Huh?
อ๋อถ้าขายดี
They wanna buy, we can come.
<laughs>
If you wanna buy, you can come.
Oh, if they want to buy, we can come anytime.
Anytime.
เออ
อ๋อ
I, I, I I think that's okay because for the next time if the the someone want want to buy something from you อ่า ฮะ
아, really? จริงเหรอ
จริงจริง
จริงๆค่ะ
จริงๆครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะเออพูดภาษาไทยนกน้อย
นิดหน่อย
นิ่งน้อยนิ่งน้อยพูด
นี่ โอ้โหมีโพยด้วย มีโพยด้วยคุณผู้ชมมีโพยไทยด้วย
อ่าคุณลอยค่ะคุณลอยค่ะ handsome คุณลอย
รอ
คุณลอยค่ะ
หล่อค่ะ
คุณลอยค่ะ
อ๋อ
อ่าฮะ
อ่า
เหรอ
ได้ยินว่าคุณลอย
อ้าวถามต่อ
คุณสวยค่ะคุณลอยค่ะ
อ๋อ
อ่าฮะ
คุณอ้วนค่ะ
อ้วนอ้วน
One
อ้วนอ้วน is is a fat
อ้วน
แฟด
ปุ้มปุ้ย yeah
แฟด
แฟดแฟดเหรอ
ไม่รู้จักอ้วนรู้จักว่าปุ้มปุ้ย
อ้าวถามผมอยากถามผมอยากทำมีคำถามหนึ่งบ้านเขาไม่มีตลาดขายเหรอครับถึงตัดสินใจแบบว่าบินฟึบมาขายเมืองไทยคือติดใจอะไรถึงแบบหอบหิ้วกันมาขายที่เมืองไทยเนี่ยถาม
เพราะว่าตอบแทนเลยได้ปะ
อ้าวตอบแทนเลยอ่ะ
ได้ได้
ที่ญี่ปุ่นก็ขาย
ครับ
ค่ะ ก็แบบเป็นแบร์อย่างเงี้ยค่ะ ริมข้างทางถนนก็ขายเหมือนกันที่เกาหลีส่วนมากจะขายผ่านทางอินเทอร์เน็ต
อ่า อ่า
พอมาไทยก็คือมาเดินตลาดอย่างเงี้ย
อ่า
เออเราก็คือติดใจเห็นแบบว่าคนขาย
คนไทยช้อปปิ้งกันเยอะ
อืมก็เลยให้ก็เลยให้เนี่ยเป็นเพื่อนก็เลยมาจอง
อยากขายบ้าง
อ๋อเราคือคือเป็นเพื่อนกันอยู่
อืม
ใช่ค่ะใช่
แล้ว อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาจอง
ใช่ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ
สมมติว่าเวลามาขายเนี่ยมาแล้วก็อยู่นานเท่าไหร่แล้วก็บินกลับไปเอาของแล้วกลับมาอีกเพราะว่าตลาดเนี้ยเขาเปิดอาทิตย์แรกกับอาทิตย์สุดท้ายของเดือน
ใช่ค่ะ
เป็นการเดินทางไง
มาไทย ประมาณปีละสามครั้ง
อ๋อ
อ๋อ
คือมาแล้วก็อยู่ยาวก็คือขายทั้งเดือนขาย
ใช่ค่ะมาทีนึงอยู่ประมาณสองเดือน
อ๋อ
ไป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 กับกลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเออไปกับเขาอยู่ทั้งที่เกาหลีทั้งญี่ปุ่น
แล้วแล้วเขารู้ไหมครับว่าสินค้าเกาหลีในเมืองไทยเนี่ยมันฮอตฮิตมากไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเขาถึงมาหรือเปล่า พวกเครื่องสำอางพวกอะไรเงี้ย
รู้ ใช่ ใช่รู้ใช่ค่ะคือเขาจะรู้ลึกกว่าเพราะอย่างบางตัวมันไม่ได้เข้ามาในนี้แต่คือมันฮิตที่เกาหลีเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะสามารถอธิบายลูกค้าได้
ใช่ไหม อ๋อ อืมอธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วเอาเป็นผู้บอกอีกทีนึงใช่ไหมอ๋อโอเค
ภาษา อืมใช่ค่ะ
ไม่ใช่ย่อยครับคุณผู้ชม
อันนี้คือ
มาที่นี่ก็เหมือนปลาเกาหลีอะ
บราวนี่
บราวนี่ มีของกินด้วยนะคะ นี่ อันนี้ไม่ถามว่าอร่อยมาก เหมือนเพื่อนเคยบอกมา
อ่ะ Try, you can try.
เออ
อร่อยอร่อยมากมากๆค่ะอร่อยมากมาก
อร่อยมากๆค่ะ เอาสิคะ
<laughs>
ลองกินดูเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ให้ชิมค่ะโอ้ดีเลยน้ำผึ้งเข้าท้องร้านได้ได้เหรอคะ
ใช่ครับ มันนุ่มนิ่มเปล่าครับ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเบราวนี่อ่ะ
โอเค thank you
อ๋อเรานี่
เออ
ผมขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกดีกว่าที่ระทึก
งั้น ไม่รบกวนอ้าว
พี่ระทึก
เนี่ยเก็บเหมือนกันของตัวเองเก็บไว้จะกินของคนอื่น
เป็นไร อ่าถูกรู้ได้ไงกำลังจะพูดเลย
กินแล้วนะคะ
อ่า
ลืมโทรลืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบหนึ่ง ฮิตมา
น้องพึ่งดูหิวอะครับ คำแรกไม่รู้เรื่องอะไรเลยคำที่สองดูหิวอะ
เออใช่ เออใช่
สรุปสรุปว่าหิวหิวหรือว่าอร่อยหรือไงฮะ
อร่อยค่ะ อร่อยอืม
อ๋อ
สรุปว่าเป็นไง
มันเป็น มันเป็นเหมือนแบบว่า ถ้าเกิดเอาเข้าตู้อบไมโครเวฟได้นี่แบบว่าต้องไหลแน่ใช่ป่ะ มีช็อกโกแลตไหลใช่ป่ะ
ข้างในมันจะเป็นนิ่ม
อืมเห็นไหม
โอเคไปเราไปร้านต่อไปดีกว่ายังมีอีกเยอะเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ มาแล้วครับอีกร้านหนึ่งครับน้องพึ่งตอนนี้
ใช่แล้ว ต้องบอกว่าถูกใจวัยรุ่นมากเลย
ตรงนี้ ใช่จะบอกว่าจริงๆแล้วร้านตรงนี้ดูเผินๆใครๆเขาก็นึกว่าเป็นกรอบรูปปกติธรรมดาทั่วไป
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วมันคืออะไร
มันคือนาฬิกา handmade ค่ะนี
นั่นแหละและตอน่นี้เจ้าของกำลังนั่งทำ
เขากำลังนั่งทำอยู่พอดีเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะ
ครับ ถามก่อนเลย ชื่อ
ชื่อเบนครับผม
พี่เบน
อ่า อาถามก่อนพี่เบน
ครับ
ตอนนี้คือออเดอร์สั่งหรือเปล่าที่ทำอยู่เนี้ย
ใช่ครับลูกค้าสั่งครับ
เหรอครับ คือทุกอย่างนี่คือของเราเป็นนาฬิกาเลยใช่ไหม
เอ่อของผมมีนาฬิกาแล้วก็จะมีเป็นที่แขวนของอะไรเงี้ยครับมีหลายอย่างครับ
ทั้งหมดนี้เลย
ที่แขวนของก็คือทางด้านขวามือนั้นอ๋อ
ทั้งหมดเลยครับใช่ครับผม
อืมอืมแล้วนาฬิกานี้เหมือนที่ทำอยู่เนี้ยราคาเท่าไหร่ราคา
ตกประมาณ
ราคาปกติอะผมขายปกติผมขายสองร้อยครับแต่วันนี้มาพิเศษ ลดให้เหลือร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบบาท
คือลดลดให้
จากปกติสองร้อยอื่
ใช
ม
โซนนี้เขาบอกว่าโซนโซนอะไรนะ
เด็กเกรียนครับ
โซน อะไรนะ
เด็กเกรียน
เด็กเรียนเออผมไม่เข้าใจความหมายของเด็กเรียนแต่ผมเพิ่งเข้าใจความหมายของเด็กเรียนวันนี้ว่าโซนนี้คือโซนคนหน้าตาดีใช่ไหม
<laughs>
ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ใครคัดพี่เข้ามา
อืม
ผมว่าผมว่ามีสไตล์มีสไตล์
คนแถวเนี้ยครับคนแถวเนี้ยครับ
เพราะพี่มีสไตล์มีสไตล์เป็นของตัวเองใช่ไหม
ครับผม
ดูจากแบบว่ารอยสักอะไรแบบนี้อ่ะเออแบบว่าการแบบเจาะหู
อ่าถูก อืม
การแต่งตัวอะไรแบบนี้ไงคะ
ป้อมครับป้อมครับครับผมเจอรูปนี้มาสวยมากเลยอ่ะ
เออ
อันอันอันนี้คือทำอะไรอะฮะพี่ทำทำเป็นนาฬิกาเหรอฮะ
ใช่
คือแล้วแต่ครับบางทีลูกค้าก็อยากเอาไปแค่โชว์เฉยๆ
อืม
อ่าฮะ
หรือจะใส่นาฬิกาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้
ก็เหมือนทำเป็นกรอบรูปโชว์เฉยๆใช่ไหมคะ
จะแต่งบ้านแต่งร้านเหล้าอะไรครับ ลองขาตู้ลองขาเตียงทำได้หมดนะครับ
ไอยพี่อย่างนี้อย่างนี้ผมถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะหรือสมมติว่าผมผมจะได้เป็นรูปผมเองอย่างเงี้ย
ได้ครับ สบายครับ
สบายเลยใช่ป่ะ
อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยก็ทำได้
อ๋อ
อ๋อเฮ้ยผมขอดูหน่อยดิเอออันนั้นอันนั้นเจ๋งมากอ่ะ
เออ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 
อันนี้คืออยากได้เป็นรูปตัวเองนะฮะ
ได้ครับ
แล้วก็ใส่นาฬิกาเข้าไป
ครับผม
อ่า
อันเนี้ยผมว่าผมชอบนะ
เพราะว่า
คือ ผมผมผมอยากทำไงเป็นเป็นผมเองใส่ชุดนักเรียน
ตัวใหญ่ๆอย่างนี้
ใส่ฮอร์โมนนี่กำฮอร์โมน
อ๋อ
ฮอร์โมนอีกแล้วครับพี่น้อง
อืม
ฮอร์โมนพลุ่งพล่าน
เป็นที่ขายประจำป่ะครับตรงนี้
ใช่ครับมาทุกสิ้นเดือนต้นเดือนครับ
อ๋อขายดีไหมพี่
ก็เรื่อยๆอะครับ
เหรอ
ครับผมวันนี้วันนี้เงียบๆใช่ครับ
วันหนึ่งออกออกสักเท่าไหร่อ๋อวันนี้เงียบๆใช่ไหมเพราะมันมีคอนเสิร์ตอะเนาะ
คอนเสิร์ตน่าจะมีเสียงดังนะ
ไม่ก็คนเขาเทไปดูคอนเสิร์ตเยอะ
ไปนู่นหมดใช่ครับ
อืม โอเคครับงั้นขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเที่ยวเคียวสด
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้รายการเที่ยวเคียวสดของเราใช่ป่ะ นอกจากแจกห้องพักทุกวันแล้วอ่ะ เรายังมีการประกวดภาพถ่ายทุกเดือนด้วยตอนนี้เราให้คุณผู้ชมร่วมสนุกในหัวข้อเที่ยวสุขใจ
ค่ะ
ง่ายมากๆไปเที่ยวที่ไหนแล้วมีความสุข คุณผู้ชมก็ถ่ายรูปคุณผู้ชมกับสถานที่นั้นๆน่ะแล้วก็มาโพสต์ใน
อืม
Facebook อ่ารูปของใครที่รับการกดไลค์มากที่สุดในเดือนนั้นก็รับไปเลยเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทจ้า
วันนี้เราทำจะพาผู้ชมไปลงใต้กัน นั่นคือไปเที่ยวจังหวัดกระบี่นั่นเอง
พิมพ์ พี เอส แล้วก็ตามด้วยคำตอบของคุณส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองหกศูนย์เก้า
อืม
ท่านแรกที่ตอบถูกรับไปโรงแรมที่พักจาก จี หัวหินนั่นเอง
อืม
แล้วคุณผู้ชมจะรักเมืองไทยมากขึ้นกับสองสาวสุดเซ็กซี่สองคนนี้ค่ะ
เอาละครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ค่ะ เราอยู่ที่ร้านสุดท้ายนะคะต้องบอกว่าในในโซนของเกรียนเกรียนอ้อ
อ่าถูกต้อง
อยู่กับคุณกรีคุณอาร์ตเออ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาถามก่อนเลยคำถามแรกครับร้านนี้เป็นสไตล์อะไรสไตล์
สไตล์
สไตล์เอ่อมันเหมือนวินเทจผสมบูติกครับ
นี่เลย
มีกลิ่น modern หน่อยครับผม
กลิ่น modern หน่อยหนึ่ง
ครับ ครับผม
เสื้อผ้าก็คือเป็นมือ
เป็น used ครับผมเป็น second hand หมดเลยใช่ครับครับ
อ๋อเป็น used หมดเลย second hand หมดเลยแต่ก็สภาพก็คือดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมสภาพดีเลยครับค่อนข้างใหม่ด้วยครับบางตัวครับ
อืม อ๋อแสดงว่าร้านนี้ก็คือเป็นจริงๆแล้วก็เป็นสไตล์ของตัวเราเองด้วยถูกป่ะครับ
ครับ ใช่ครับก็เป็นแบบนี้เลยครับ
เป็นแบบ
อ๋อ
สไตล์นี้เลยใช่ครับครับ
นี้เลย
เอออืม
แบบนี้
ไม่ได้คือคือคือจริงๆผมผมอยากจะบอกว่าอย่างอย่างแว่นอันเนี้ย อันนี้คือผมโดนแล้วนะ
อ่ะ
ครับ
เห็นไหมว่าแว่นแว่นอันเนี้ยพอผมใส่ปุ๊บผมดูผอมเลย
ใช่
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้น้ำพึ่งเพิ่งจะบอกไปเออ
เพิ่งบอกว่าใส่ปุ๊บผอม
ใช่เพราะว่ากี้ก็พริบตากับพี่อ๋อปิ๊บปิ๊บว่าเดี๋ยวจะช่วยขาย
อืม
พี่เออไม่ว่าพี่อาร์ตพี่อาร์ตเออ
เออเอางงงงแล้ว
กรีอาร์ตเกรียนออโอ
เออเท่าไหร่ครับแว่นนะเท่าไหร่พี่
นะ
สามร้อยครับผม
ซื้อซื้อ
อ่า
อืม
ต้องซื้อแล้วใส่แล้ว
เป็นราคา
ใช่
ต้องซื้อ
ถูกเลยครับ
ใช่
ซื้ออยู่แล้วขอบคุณมากครับผม
ชัวร์ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอางงจ่ายนี่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
รับไหว้จ่ายตังค์ รับไหว้จ่ายตังค์เอา
ผมหมายความว่าใครรับไหว้ผมวันนั้นจ่ายตังค์ไงครับ
นี่ไงเห็นแล้วเราเห็น
อ๋อ
เมื่อกี้คนแรกใคร
ใครเห็นทุกคนนะว่าใครจ่าย
เมื่อกี้คนแรกใคร
เมื่อกี้คนแรกใคร
คนแรกเพื่อนเพื่อนพี่อะครับ
อ๋อ อาจารย์เออเออเออเอาถามก่อนเสื้อแต่ละตัวเนี่ยสตาร์ทราคาอยู่เท่าไหร่ครับที่นี่
ครับ ก็เริ่มต้นที่สองร้อยบาทถึงหกร้อยบาทครับ
สองร้อยเท่าไหร่อะ
ถึงหกร้อยบาท
สองร้อยถึงหกร้อยบาท
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วแต่สภาพเอ่อเนื้อผ้าด้วยครับแล้วก็ยี่ห้อครับผม
คือคือสมมติว่าถ้าเกิดว่ามามามาที่ร้านของกรีออเนี่ย
ครับ
มีตัวไหนที่แบบว่าเป็นเป็นแบบเป็นกิมมิคที่อยาก present ว่าเอ้ยลูกค้ามาชอบสไตล์แบบว่าเป็น vintage boutique อย่างเงี้ยคือตัวไหนที่แบบว่า
อ๋อ
อยาก present หน่อยไหมฮะแบบเอ้ยคุณชอบหนังตัวแนวนี้
ของผมเป็นแบบใช่ไหม
อ่ะได้ได้สมมติผู้ชายคนนี้เดินมา
อ่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายคนนี้เดินมา
หน้าตาเยินๆเดินมาปุ๊บ
หน้าตายาวๆอย่างเงี้ย
ยาวๆใช่ไหมครับ
แบบว่าอยากแนะนำตัวเนี่ยอยากได้เสื้อผ้าสักสักตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่ง ตัวไหนดีฮะ
ก็ถ้าผมแนะนำก็คงเป็นเอ่อสไตล์แบบว่าเป็นลาย dot พวกนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเขาน่าจะใส่
ลายดอท
อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้จะดูแบบแปลกดีครับไม่เหมือนใครด้วยครับใช่
ดูแปลกดีไม่เหมือนใครเหมือนสไตล์พี่เขาว่า
แบบ
ดูเหมือนกับว่าถ้าเหมือนกับจะไม่เคยมีแนวนี้
แปลก
อืมถูกต้อง
ใช่ครับเห็นไหม
ใช่ไม่เคยมีแนวนี้ครับ
ใช่ครับใส่มันก็จะได้สไตล์อีกแบบหนึ่งอะครับ
ๆค่ะ
มันมีกลิ่นวินเทจนิดนึงครับ
ดูเป็นอบอุ่นอบอุ่น
อ่า
ใช่
หน่อย
เป็นเป็นเป็นกลิ่นวินเทจ
วินเท
อ่า
มีมีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม
จจริงๆมีมีวินเทจ
นี่
ไอ้ไอ้นี้ไม่มีกลิ่น
มีกลิ่นวินเทจ
กล้องกล้องครับ กล้องครับมานี่หน่อยครับ ตรงนี้ก็มีกลิ่นวินเทจนะครับ
ทำไมคะ
แหม แหม แหม
หยิกหัวนมเลยนี่แหละ
แหม อ่ะสมมติเอาผมชอบตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็สามร้อยเก้าสิบบาทครับ
อื
ครับผม
ม
แพงไหม
ไม่แพงนะสามร้อยเก้าสิบบาท
ไม่แพง ใช่แต่
ดูดูดูแบบดูสิเห็นไหม
ดูก็
เออ
สีสันสวยงามครับ
ลักษณะแบบว่าการแบบเก็บผ้าเขา
เป็นพวกนี้ส่วนใหญ่แบรนด์เนมก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ
งานญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
งานญี่ปุ่นใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นเกงผมเห็นเกงเหมือนเกงผ้าเกงผ้าอันนี้เขาเขา
เกงผ้านี้ก็จะเป็นสไตล์เอ่อเป็นผ้าเวสปอยรุ่นเก่านะครับ
ใช่ไว้ปอย
สมัยก่อนก็จะนิยม
มันเป็นเดฟป่ะครับหรือว่าเป็นไงฮะเป็นสกินหรือว่าเป็นกระบอก
ก็จะเป็นทรงกระบอกเล็กครับ
กระบอกเล็ก
ใช่ครับเป็นทรงแบบสไตล์
ขออนุญาตนะครับผมขอฟรีเลยมา
นี่มาแล้วแบบ
อ่า ก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้า ใส่ง่ายๆ casual หน่อย ใส่กับรองเท้าโบ๊ทชูประมาณเนี้ยครับ อ่า ใส่ลอยๆเตอร์ๆนะครับ
ไงล่ะเป็นไงล่ะ
ครับผมก็จะออกอินดี้อินดี้นิดนึง
ผมว่าอย่างอย่างป้อมตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้
ครับ
ผมมีแล้วสีนี้
เอาสีสีนี้สีนี้มีแล้วใช่ไหมฮะ
สีนี้ยอดยอดนิยมเลย
มีแล้วผมมีสี
ผู้ชายต้องมีทุกคน
ปอยผมมีสีนี้นะ
ครับ
ครับ
สีมันเป็นสีเบจที่ผู้ชายต้องมีครับ
อ่าใช่ใช่
ใช่ต้องมี
สีกรมผมมีครับ
ครับ
นี่
กลม
สีชมพูผมมีครับ
สีชมพู
สีเหลืองจริงสีฟ้า
อืม
เออ
สีเหลืองสีฟ้าสีเขียว
เออ มีหมดแล้วแต่สีนี้ยังไม่มี
จริงผมมีผมมี สีนี้ยังไม่มี
เออเห็นไหมเห็นไหม
อ่างั้นซื้อครับ
อ่ะ
เดี๋ยวถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ปรบมือเลยค่ะปรบมือเลย
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ั
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณไม่มีรับไปไม่มีรับไป
ไม่มีใครเลิกไหว้ป้อมเลยครับ
โอ้โห รู้มุกแล้วทันแล้วทันแล้ว
แม่เห็นข้างหลังมีกระเป๋า
โอ้ย
ได้ครับพวกนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสไตล์ถือหิ้วครับ
ด้วยอ่ะน่ารักมากเลย ค่ะ
ครับ ใส่พวกเอ่อโน้ตบุ๊กก็ได้ครับ เอกสารก็ได้ครับ
แบบออกแบบว่าแนวแนวอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นผ้าเหมือนผ้าแคนวาสผ้าฟอกพวกนี้
เออ
อ่าฮะ
เป็นรุ่นเก่าๆยี่
ค่ะก็คือซักได้
ไม่ลอก
ซักได้ครับ
ไม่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 ตกใช่ไหม
ใช่ครับ
สี
คะ
ใช่สีไม่ตกเพราะอันนี้มัน
ไม่ตกเออ